พวกเราจะไปปลูกแฝก
การปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดิน การทำปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ กิจกรรมทั้งหมดนะครับเป็นกิจกรรมของน้องๆยุวหมอดินที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งน้องๆนะครับเขาได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติด้วยล่ะครับ หมอดินน้อยหรือยุวหมอดินที่โรงเรียนวัดสระทอง เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนในพื้นที่โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ที่กรมพัฒนาที่ดินได้เข้าไปส่งเสริมทั้งจัดให้มีการอบรม
เกี่ยวอยู่ประจำครับ พอเก็บเกี่ยวถึง
และส่งหมอดินอาสาเข้าไปให้ความรู้ครับ
มา ตัดไว้ไปเรื่อยๆสามารถ
แฝกนี่เราสามารถเอาไปมุงแบบว่าเอาไปคลุมดินเพื่อทำให้ดินชุ่มชื่นได้ด้วยใช่ไหมคะ แต่ก่อนดินของโรงเรียนเราจะประสบปัญหาดินแห้งไม่กักเก็บน้ำแล้วก็จะมีธาตุอินทรีย์วัตถุในดินต่ำค่ะทำให้รากของพืชเจริญเติบโตได้อย่างไม่เต็มที่ แต่จากการที่เราได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมยุวหมอดินทำให้เรารู้เรื่องการนำหญ้าแฝกมาใช้ในการพัฒนาดิน ด้วยการที่ว่าหญ้าแฝกมีรากที่ยาว ช่วยกักเก็บน้ำลดการพังทลายของหน้าดินค่ะ แล้วก็การนำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมาเพิ่มสารอินทรีย์วัตถุในดินทำให้ดินของเราดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับดีที่สุดค่ะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่และค่อนข้างที่จะได้ผลดี
การปลูกจิตสำนึกให้น้องๆรักดินรักน้ำตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะให้น้องๆนั้นเป็นกำลังสำคัญในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรดินในวันข้างหน้าครับ